การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง สู่ดินแดนไกลปืนเที่ยงแถบภาคอีสาน สู่ถิ่นทุรกันดารในอำเภอนาทมจังหวัดนครพนม สู่โรงเรียนที่เราภูมิใจ กับกิจกรรมสัญจรโรงเรียนเพียงหลวง เป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อโทรทัศน์ และกิจกรรมสัญจร เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ชุด รักเพียงหลวง โรงเรียนแห่งการให้ ซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้จัดทำขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระกรณียกิจ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้เข้าไปให้การสนับสนุน บูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน กิจกรรมสัญจรครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้าย จุดหมายอยู่ที่โรงเรียนเพียงหลวง 10 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ตำบลหนองสน อำเภอนาถม จังหวัดนครพนม เดิมชื่อโรงเรียนบ้านเทพนิมิตร ซึ่งเด็กนักเรียนได้อพยพมากับครอบครัวที่ยากจนจากบ้านโคกกระแช มาตั้งบ้านเรือนและทำกินบนพื้นที่ที่ทางราชการจัดสรรให้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2555 กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ร่วมกับจังหวัดนครพนม ได้คัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนเพียงหลวง 10 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถม 6 มีบุคลากรครู 7 คน นักเรียน 92 คน ที่มาจากครอบครัวที่ยากจนครับ
โรงเรียนบ้านเทพนิมิตรเมื่อเปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงเรียนเพียงหลวง10ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวนักเรียนสมัยก่อนนั้นไม่มีแม้กระทั่งรองเท้า นักเรียนที่จะสวมใส่มาโรงเรียน ชุดนักเรียนก็เก่าๆ ความเป็นอยู่ก็ไม่ดี แต่เมื่อเข้าในโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ท่านมีความเมตตา ทำให้ชีวิตของนักเรียนดีขึ้น
เด็กๆเตรียมการแสดงต้อนรับชุดเบิ่งนครพนม ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นลูกอีสาน และความงดงามของจังหวัดนครพนม เช่นเดียวกับการแสดงชุดบาสโลบที่ได้รับวัฒนธรรมสืบทอดมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ต่อด้วยกิจกรรม Open House ที่เด็กๆแนะนำบ้านของพวกเขาให้รู้จักกับกิจกรรม การเรียนรู้นอกห้องเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ การทำนา การปลูกยางพารา การเพาะเลี้ยงปลาดุก อีกทั้งโรงเรียนแห่งนี้มีชุมชนที่เข้มแข็ง เกิดจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่สนับสนุนให้มีการเกิดการรวมกลุ่มประกอบอาชีพของเด็ก ครอบครัวและชุมชน ในการทำดอกไม้ประดิษฐ์ การทอผ้าพื้นเมือง ที่เป็นเอกลักษณ์ติดอันดับ 4 ดาวของสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดนครพนมอีกด้วย การจะสร้างชาติให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ต้องเริ่มจากการสร้างคนให้มีคุณภาพ การศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างคุณภาพคน ซึ่งมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งตัวเด็ก ครอบครัว ชุมชน สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในสังคม ในการจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะร่วมส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาของเด็กในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพเช่นเดียวกับเด็กในชุมชนเมือง หากท่านสนใจเยี่ยมชม หรือให้การสนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้ สามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โรงเรียนเพียงหลวง 10 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครพนมครับ
เพียงหลวงของเรา เพียงหลวงพ้องไทย